สวัสดีครับผม สวัสดีเฮามันไทบ้านครับผมกับไทบ้านพาเลาะ EP ที่2ครับ นี่ มื้อนี้เฮาสิไปไสพี่
เราจะไป
น้ำตกเนาะ
กินก๋วยเตี๋ยวพี่โอกันโอ้ยสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> เฮาจะไปน้ำตกตาดขามครับผมครับ แต่ว่าอันดับแรกเลยก็คือ พระธาตุท่าอุเทนครับ มาจอดไหว้นมัสการขอพรก่อนครับผมให้เดินทางปลอดภัยครับ
ไหว้ขอพรก่อนเนาะ
แล้วก็เป้าหมายต่อไปที่พลาดบ่ได้เลยคือ มาถึงท่าอุเทนต้องแวะนะ
ไอ้ร้านลาบยโส ก๋วยเตี๋ยวพี่โอครับอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังครับ
<laughs> ร้านก๋วยเตี๋ยวพี่ออครับผมนี่อยู่หลังวัดธาตุเดี๋ยวผมจะเปิดกล้องตั้งแต่หน้าวัดธาตุไปฮอดร้านพี่ออเลยเผื่อแบบมีคนอยากติดตามไปซิมน้ำเฮาเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวไหว้ขอพรองค์พระธาตุท่าอุเทนแล้วเฮากับ
นี่ขนาดถ้าไม่ออกจากเงินนะ
อาการที่ได้ออกจาก หายใจร่วมกับเมียได้พี่ <laughs> เดี๋ยวอ่ะโอเคครับผมวันนี้ก็มากับพวกพี่ๆครับผมพี่ต้อมแล้วก็พี่เพื่อนของพี่ตั้มครับ โอเคครับรอชมบรรยากาศกันครับผมครับ นี่ครับผมมาถึงแล้วครับผม น้ำตกตาดขามครับระดับแรกเขาก็มาเสียค่า บริการก่อนครับผม มอเตอร์ไซค์คันละ20 บาทครับผมแล้วก็ค่าเข้าอีกคนละ20 บาท ครับผม
4 คัน 4 คนพอ
โอเคครับผม
สวยเลยนะ
กำลังงามเลย
ถ่ายตอนได้เล่นลงน้ำมาเดี๋ยวต้อง
โอเคโอเค
เมื่อหน้าก็มาเลย
มาน้ำตก
มาตองสอง ไอ้ พับ
อยู่บ้านผมก็มีด้วยนี่พี่
ไอ้มีน้ำตก
มีก๋วยเตี๋ยว
อยู่บ้านได้ก็มี
มีอย่างพี่
ไดโนเสาร์
ไปเมื่อเอา
เมื่อไดโนเสาร์บอก โด
โอ้ เขาต้องขึ้นไปข้างเทิงแล้วล่ะ เดี๋ยวยางอ้อมนี่จะบอกฟันเลย
รู้แต่อัน เร็วเหรอ
เราขึ้นไปนิดนึง
นายยังไม่เข็ด
ยัง
ก้อยสวรรค์เหรอ นึกว่ามาห้องเทือนเขาคือปวดขาแท้รอบนี้รถขี่รถแต่ละเทือนเขาปวดขา
อ๋อห้องย่างขึ้นน้ำลงน้ำตก
ใช่ บอกว่าเมียขับขาอะไร
อ๋อ สวัสดีครับผม ถึงไปที่เรียบร้อยครับผมน้ำตกตาดขามครับ แต่ตอนนี้ก็เป็นชั้นล่างสุดครับผมเดี๋ยวเรานั่งพักจักหน่อยก่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนครับ หินได้พี่เอ้ย
โอ้ยิงก้อนมาเลย
นานเกือบพุ่งวะ พุ่งลาวใส่หิน
เลือดออกเลยเลือดอาบหน้าเลย
ม่วนๆครับผม เลิกบ่พี่
ว่าล่างหมดเลย
บ่เลิกหรือบ่ยัง
ลื่นหิน
อ๋อ นี่ครับ เดี๋ยวพาลงไปชมบรรยากาศครับผม เดี๋ยวไปเปลี่ยนรองเท้าก่อนอยู่รถ เปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนกางเกงก่อน
อ๋อเราไม่เจ็บยังได้อยู่นะ
โอ้เลิกเขาเรื่อยๆได้นะ เดี๋ยวขึ้นไปถ่ายข้างบนมาให้เบิ่งครับพี่น้องครับผม นี่ครับผมเดี๋ยวผมจะข้ามไป น้ำตกอีกฝั่งหนึ่งครับผมนี่ครับ พาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆชัดๆครับผม แต่ปีนี้น้ำยังบ่ค่อยหลายปานใดครับนี่ครับ แต่กับพอดีครับบ่อันตรายครับผม ไปครับผม อากาศเย็นดีครับมื้อนี้ บ่ฮ้อนปานใด ออกไปทางฝนสิตกซะส่วนหลายครับผม ครับ พี่ๆทีมงานเพิ่นถ่ายอยู่ข้างล่างครับ เดี๋ยวผมย่าง พาพี่น้องไปชม มาถึงแล้วต้องขึ้นครับ ขึ้นไปเบิ่งก่อน ครับผม น้ำตกตาดขามครับ อำเภอบ้านแพงจังหวัดนครพนมครับผม ค่อนข้างที่จะอันตรายครับต้องระมัดระวังครับผม เอ๊ะ ว้าว สูงชัน ลื่นครับ นี่
ครับผม
มาเด้อครับผมกินข้าวน้ำกันครับผม
ได้อิ่มหนึ่งอยู่นะครับเนี่ย
<laughs>
มา
กิน
ฮะกินยัง
ได้ได้
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ครับมา
มา
มาที่เบิ่งกันครับผม
ใส่ไทยพี่ ฮะ กินดิ เพื่อว่าพี่ กินเขากับบังยม
ไอ้เขาสุดยอดอยู่แล้วล่ะ
เออโอ้พี่ต้อมเรามากินเขากับบังยมเลยแหม
กูเห็นแต่เขากินอะไรข้าวกับมะขามหวาน
อันนี้บังยมดอง
มันเมื่อกูกินข้าวกับมะยมดอง
ได้การได้การครับผม
มากินข้าวแล้วกันครับผม
ครับมาเดี๋ยว
ครับครับครับ
น้องหุ่งปะ
ไก่ทอดไก่ทอด แซ่บ แซ่บไปก่อน
ทำเรียนหมด
มีข้าวไข่บ้ามากิน
อยากเข้ากินมั้ย
ขึ้นหอดยายผมเลย
ตำหูแซ่บ
ดองมันแซ่บ
นะ ต้องได้ทุกอย่างนะเรา
ครับผม มาครับกินข้าวน้ำกันพี่น้องครับผม บรรยากาศน้ำตกตาดขามครับผม กินข้าวอยู่บ้านบัวเป็นมาช่วงนี้
เรื่องนี้เอาจากเรื่องครับเรื่องของเรื่อง
5 วัน 1,000 โลอ่ะ เรียนรถ
ออกมาคุ้มเลย
คุ้มเลย ครับกลับบ้านไปนี่เช็คระยะแรกเลยอ่ะ
คือบอกแล้วบอกหน่อย ตำหูซอยชีวิตเหมือน อ๋อเนี่ยแซ่บๆครับ ตำหูลูก
ทอดไข่ หยอกเลยครับหยอกหยอก
เปลี่ยนถึงตำหู
เชิญหน้าผมมาอีกผมชื่อเลย
ตำหู
ชื่อมึงยมละ
โอ้ยมีแต่แกงมาเลย
คือที่ไม่ได้กินแล้วล่ะ
นครครับผม
นครศรีธรรมราช
นครพนม
นครราชบุรี
นครอุบลฮะ
เลาะมาเรื่อยๆครับ มากินข้าวเช้าอยู่ท่าอุเทน มากินข้าวเที่ยงอยู่บ้านแพง
เมื่อวานนี้อยู่อุบลครับเมื่อวาน
เมื่อก่อนอยู่อุบล อยู่กับขมุง
แช่น้ำแดดมันออกพอดีเลยดี
อยู่ห้อง อยู่ห้องอยู่ได้
แป๊บเดียว3 โมง
ซึ่งจะไม่อยู่นะ
อยู่ในศาลาคือกัน
เต็มเลย
เต็มหนึ่งอยู่
นั่งกินข้าว เดี๋ยวนี้รถยนต์มา
กำลังมาบ่มากับไผ
มาผู้เดียว
เอาบ่ คือบ่หับหมอต้นมานำ
แจ็คกูอ้ำก็ว่ากำลังบินบ่วะ
เน็ตผมเล่นบ่ได้ตั้งแต่มา
ไอโฟนเล่นได้อยู่เดี๋ยวขึ้น 4G เดี๋ยวนี้
อ๋อ
ของ อันนั้นต้องเปลี่ยน
ทูครับ
บอกของไอ้ซีเรียส
อ๋อ
เนี่ยเว็บพันกำลังบินนะ
เรือพันกำลังมาฮอดใส่ละฮะ
จากตั้งแต่บ่าย 2 โมงครึ่ง
โอ้ใจเอาแล้ววะ
รอด้วยนะ เดี๋ยวนี้พวงมาลัยรถนะ
อ๋อครับครับ
มากับไผตอนแรกว่าจะมากับครูเรา
เด้ห่มแล้วบัดได้เล่นน้ำแล้วบัด ไปขอชาร์จแบตน้ำแม่เพิ่นร้านค้าก็ได้มั้งเนาะ
มีแล้วมีปลั๊กไฟอยู่นะ
เพราะว่าพ่อว่าแบ่งผมบ่เข้า
มันเลยหินไปแล้วมันลงไปนี่เลยอ่ะ ลงนี่เลยอ่ะใช่ไหม แค่เหยียบหินดีเนี่ย ที่นี่สร้อยสวรรค์ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ยังเย็น
เขาถ่ายรูปลงรูปในกลุ่มสูงสูงห้างไอ้เรื่องวิวทำผักก็เลยบอกไป
สบายเลยเอาเหล้าต่อเข้าไปโอ้หักขนาด อยู่เลย มาแล้วมาแล้วลงมาแล้ว
โอ้ยไปปั๊บเปียกหมดแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาวคุ้มเบอร์ฮันโบใส่เสื้อแขนยาวเลยเหมือนมันค่ำแล้วพอดี
ได้เครื่องเสือ แดดห่มกับบัวต้องใส่ชุดยาวไอ้สงสัยต้องเอารถขึ้นรถเดี๋ยวนี้มาแล้ว เดี๋ยวนี้มันมาเลย มันปีมันไม่อยากทรมานรถป่ะ
เจ๊ครับ
บ่ขึ้นนะ
เย็นจะบัง
เร่งกันเร่งบ่ขึ้นเลย ว่าซื้อไว้ใต้อยู่ว่า
เราเห็นกล้องไหมเห็นกล้องแล้วหัวจริงจังเนี่ย
สายหวัง โอ้ย เย็นหรือเปล่า
ไปไป ไป
เข้าเหมาอุทยานเลยได้บุญเนี่ย
เขามาเราไปเขามาเราไป
เหมาเลยเอา งานใส่เบ็ดนี่แหละใส่เบ็ดมา
ว่าเรื่องอย่างเรื่องผีวะ
เรื่องผีแหละ
เรื่องผีโพงเนี่ย
สร้างงานสร้างงานผีป้า
โอ้
สร้างเรื่องมาจากข้างใต้ผีป้าผีงานคนนี้ พอมาดูฝั่งนี้ติดกันแหละ ใส่เบ็ดตรงนี้คือเรามาเมากับหมู่ พอไปใส่ปุ๊บกล้าไปย้ำอะไรทีมงานมันเนี่ย ย่านนี้อย่างร้อนนี่กินผีป้า พอเข้าไป ดิ่งกันเอาเนาะ เอาเพ่งไปบักแรก เดินไปตรง
ผี
ไม่ห่างห่างหน้า
ผี
เนี่ยยังบ่ฮอด ยังบ่ฮอด
ยังไม่ได้คัก
บางนั้นย่างก็พื้นแบบนี้
เอ
ย่างก็พื้น
บางทีคนแรกอะ
มาหมู่ไปหมู่เพื่อไปเดินไปฮอดใส่ของไปของมาก
มาก
มากพ่อตัวเองนี่แบบใช่ไป
ภูเขาออกครับ
ผีแน่นอนล่ะ ผี
ย่างเขาไปดูใกล้อ๋อคนจริงหลุดเลยพี่
ผี
คนใหญ่นั่นงานถูกสร้าง ไปละ
ใจไฟบางตาวะ รู้เข้ารู้ออกเยอะ
รอเลยคนจริงลุกเงียบเลย
อันนี้เอาจริง ต้องหาว่า
เนี่ยแค่นี้แหละครับ ขอถ่ายรูปตรงป้ายสื่อก็ได้ครับ ครับผมขอบคุณมากครับผม ว้าวว้าว
มาบ่จัก
นี่ครับผมเข้ามาถึงอุทยานแห่งชาติภูลังกาครับผมก่อนกลับครับผมกลับจากน้ำตกตาดขามครับแวะมาตาดโพครับผม แต่พอดีมาฮอดอุทยานปิดครับเลยขอเพื่อนเขามาถ่ายรูปก่อน
ขึ้นบ่ได้เลย
ขึ้นบ่ได้ครับผมอุทยานปิดละมาค่ำเกิน โอเคครับผมเจอกันโอกาสหน้าครับทริปนี้ เที่ยวน้ำตกครับผมบ่มีหยังหลายครับผมมากินข้าวพี่น้องเอ้ยเปลี่ยนโมงกินข้าว เหมือนว่าง <laughs>